สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งเอ้ยถ่ายอัน สะพานห่านนะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสะพานห่านเชื่อมจากอัน รดเตอร์ดัมอันไตไปอันตัวเมืองค่ะ มื้อนี้เอ้ยพาแฟนเอ้ยมาฉีดอันวัคซีนของโควิดนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าไปข้างในเอ้ยก็เลยท่าอยู่อัน นำที่จอดรถนี้ เพราะว่ามันติดแม่น้ำ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะเด้อ มื้อนี้มันเป็นอากาศอันฝนตกค่ะ มืด มืดครึ้ม ตอนนี้ประมาณแปดองศาเซลเซียส อันนี้สะพานห่านค่ะเพิ่นเอิ้นสะพานห่าน เชื่อมจากอันรดเตอร์ดัมอันไตไปอันตัวเมือง จากเฮือนเอ้ยตุ๊กตาอยู่ก็ถ้านั่งรถรางไปก็สามสิบนาทีจ้ะ ที่เห็นอีกฝั่งนั้นมันเป็นนั่นในตัวเมืองรดเตอร์ดัมเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ คนก็มาหลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นแบบว่าอัน นัดก่อนสินะค่ะ นัดก่อนแล้วก็เข้าไปเป็นช่วงๆไป นำลานจอดรถก็เต็มหนึ่งค่ะเพิ่นมาฉีดวัคซีนก็ได้ แต่ว่าถ้าคนบ่อัน บ่ได้ฉีดก็เพิ่นก็บ่เข้าเด้อจ้ะ ก็เธอท่าอันรออยู่ข้างนอกเนาะ สะพานห่านจ้ะ สะพานห่าน